ระบบติดตามรถและจัดการขนส่งโดย จี พี เอส ไอ แอม Mu X Happiest Owner Isuzu Mu X เอกสิทธิ์แห่งความสุข
กลับมาสู่ห้องข่าวธุรกิจในช่วงนี้นะครับ ไปดูเรื่องของการตลาดกันบ้างสัปดาห์ที่แล้วพูดเรื่องของ sustainable marketing หรือการตลาดเพื่อธุรกิจอย่างยั่งยืน มีการพูดถึงไปแล้วนะครับว่าจุดเด่นควรมีแต่สิ่งที่ห้ามลืมนั่นคือเรื่องของพื้นฐานของการทำการตลาดที่ควรจะต้องเก็บเอาไว้และก็ทำให้ยั่งยืนจนได้นะครับ
ครับ
แต่ว่าวันนี้จะคุยเรื่องนี้ต่อครับ แล้วก็เป็นการส่งต่อประเด็นกันต่อนะครับ ว่าเอ๊ะแล้วสุดท้ายเนี่ยเวลาการทำเรื่องธุรกิจที่จะให้ยั่งยืนจริงๆ ต้องทำยังไงต่อบ้างนะครับ วันนี้พูดคุยพร้อมกันกับอาจารย์ณัฐจากมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญครับ อาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะไปเจาะตรงแง่มุมไหนของ Sustainable Marketing อาจารย์
เอ่อในเรื่องการสร้างพื้นฐานให้แน่น
อืม
เพราะในส่วนตัวผมเนี่ยผมจะคิดว่าถ้าพื้นฐานไม่แน่นเนี่ยอย่าเพิ่งปีนสูง
ครับ อืม
ครับ
เดี๋ยวมันจะหล่นลงมาเดี๋ยวมันจะพังลงมา
อืม
ครับ
ครับทีนี้เนี่ยเอ่อในเรื่องของการสร้างพื้นฐานเนี่ยผมมองว่าถ้าเป็นตัวธุรกิจ เอส เอ็ม อี ที่มีมาก่อนหน้านี้แล้วเนี่ย
ครับ
พื้นฐานเขาค่อนข้างที่จะดี เพราะว่าเป็นอ่าเรียกว่าเป็นรุ่นคุณพ่อละกันสร้างสร้างธุรกิจมาเนี่ย
ครับ อืม
ก็จะเป็นอ่าเหมือนกับว่าสร้างมาด้วยอ่าน้ำพักน้ำแรงสร้างมาจากสิ่งที่ตัวเองถนัดสิ่งที่ตัวเองรักเพราะฉะนั้นเนี่ยจะค่อนข้างทำได้ดี
ครับ อืม ครับ
แต่ปัญหาตอนนี้ที่ผมมองว่าหลาย ๆ เจ้าเนี่ยจะเป็นช่วงที่เปลี่ยนจากรุ่นหนึ่งมาเป็นรุ่นสอง
ไปศูนย์สองรุ่นพ่อมาเป็น
อื
รุ่นพ่อ
ม
รุ่นลูกเออ
รุ่นลูกใช่
ครับ
และทีนี้เนี่ยปัญหาก็จะมีหลายอันคืออันที่หนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นในเรื่องของพื้นฐานที่ไม่แน่น
ครับ อืม
หรือว่ารุ่นลูกเนี่ยก็ไม่ได้อยากมาทำมาทำตรงนี้
ครับ
ครับทีนี้เนี่ยเอ่อปัญหาหลาย ๆ อันที่มีอันที่หนึ่งก็เลยจะพูดถึงในเรื่องของว่ารุ่นสองเนี่ยอาจจะขาดความเข้าใจในธุรกิจ
อืม อื
เพราะอันที่หนึ่งคือไม่ชอบ
ม ครับ
อืม
คือเรามองว่าอาอาจจะมองว่าอ่ามันไม่เท่ มันไม่เหมือนทำงานออฟฟิศในเมือง
อืม
แต่อยากจะบอกทางรุ่นสองว่าคุณอย่าลืมว่าคุณเรียนสูงมา
ครับ
คุณอยากไปทำงานเท่ๆอะแต่ธุรกิจหรือเงินที่ทำให้คุณได้เรียนสูงเนี่ยคือเงินจาก
ครับ
อื
ธุรกิจที่คุณที่คุณพ่อคุณทำมา
ม คือคุณพ่อทำนั่นแหละ
ครับ
ใช่ครับ
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าหรือถ้าเกิดว่าใครที่กำลังเข้ามาช่วยคุณพ่อคุณแม่เนี่ย
อืม
ดูกิจการดูธุรกิจต่อเนี่ยก็อาจจะเจอปัญหาว่าหนึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเราไม่ค่อยได้เข้าไปคลุกคลีก็เลยไม่เข้าใจ
ครับ
อันที่สองอาจจะไม่ใช่งานที่ถนัดอย่างเช่น
อืม
งานที่อ่าธุรกิจที่คุณพ่อสร้างมาเนี่ยอาจจะเป็นสายช่าง
ครับ
อืม
แต่ลูกเนี่ยเป็นลูกสาว
โอ้โฮ
ครับอืม
อันเนี้ยก็จะลำบาก
ๆ ๆ มันก็จะลำบาก
ครับ
โอ้โฮ จะเป็นลูกสาวนายช่างอยู่ดีๆ จากก่อนหน้านี้ที่ไม่เคยตอกตะปูเลยต้องมาหยิบคงหยิบค้อนอะไรมาเดินเช็คไซต์หน้างานเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยถนัด
ครับ ใช่ แต่ก็มีหลายท่านที่ทำได้ แล้วก็ถนัดเพียงแต่ว่าโดยส่วนใหญ่แล้วก็อาจจะรู้สึกว่าไม่ชอบอยากทำอย่างอื่น
อื ม ครับ
อืม
อืม
ครับ แล้วก็จะมีในเรื่องของเอ่อพ่ออยากให้ลูกเข้ามาทำแต่
ครับ
รุ่นพ่อคุณพ่อเองอ่ะยังไม่ยอมปล่อยวาง
อ
อ๋
อาจจะแบืบ
ม
อ
มีแนวคิดไม่เหมือนกันผมว่าอันนี้น่าจะเป็นน่าจะเป็นปัญหาของหลาย
ครับ
ๆ ที่เพราะว่าผมที่เห็นมาก็คือจะเยอะมากว่าคุณพ่อก็จะมีวิธีการคิดแบบหนึ่ง
ครับ
ครับ
แล้วก็จะมองว่าเฮ้ยถ้ามันไม่ดีจริงเนี่ยธุรกิจมันไม่โตมาถึงขนาดนี้
เออไม่ถึงทุกวันนี้ได้หรอกใช่
อืม
แต่รุ่นลูกก็จะมองว่าเฮ้ยโลกมันเปลี่ยนไปแล้วนะ
อืม ควรจะต้องทำแบบนี้
อ่า ใช่คือถ้าเกิดทำแบบเดิมเนี่ยมันก็จะไม่โตหรือว่าบางทีมันอาจจะสู้คู่แข่งไม่ได้
อืม
ครับ
ตอนนี้มันอาจจะยังไม่เห็นผลแต่ว่าเดี๋ยวอีกสักสามปีห้าปีมันเริ่มจะเริ่มเห็น
อืม อืม
ก็เลยจะมีการปรับเปลี่ยนเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยอันที่หนึ่งเลยก็คืออยากให้ทั้ง
ครับ
generation ที่หนึ่งและสองเนี่ยคุยกันก่อน
อืม
คุณพ่ออาจจะเหมือนกับว่าแบ่งงานให้ลูกทำเป็นบางโปรเจกต์ก็ได้ยกตัวอย่างอันนึงตอนนี้เนี่ยเป็นลักษณะผมเข้าไปโค้ชให้
ครับ
เอส เอ็ม อี เจ้าหนึ่งอยู่
ครับ
นะครับก็จะเป็นตัวมะขามอัดเม็ด
อืม
เดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวเราอาจจะคุยกันครั้งหน้าเพราะว่า
ครับ
อันนี้เดี๋ยวเพิ่งเพิ่งจะเริ่มโปรเจกต์อาจจะยังไม่มีอะไรเล่าให้ฟังเยอะนะแต่ว่าสิ่งที่ผมให้ทำก็คือว่าด้วยตัวมหามะขามตัวธุรกิจของเขาเนี่ย
ครับ ครับ อืม
ของเดิมเนี่ยจับตลาดที่เป็น traditional trade ขาย
ครับ
ครับ
พวกร้านของที่ระลึกของฝากอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อืม
ก็จะมีแพ็กเกจอย่างหนึ่งแต่ว่าตอนนี้ทางทางบริษัทเนี่ยอยากเจาะกลุ่มคน วัยทำงาน
Modern Trade อ๋อ คนไปทำงาน
ออฟฟิศด้วย modern trade ด้วย
อืม
convenience store อะไรพวกนี้
ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นผมก็จะมองว่าอ่ะถ้าอย่างนั้นให้รุ่นลูกเนี่ยพิสูจน์ตัวเองด้วย ธุรกิจอีกด้านนึงก่อนตลาด
ตลาดใหม่นี้
ครับ
ใหม่ก่อนดีไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่พอสมมุติว่ากรณีที่คุณจานัทพูดถึงเนี่ย รุ่นลูกอยากที่จะลุย Modern Trade อยากที่จะลุยแบบโอ้โหแปลกใหม่มาก รุ่นพ่อต้องการ
ครับ
traditional เหมือนเดิม พอลูกกับพ่อมาคุยกัน
ครับ
บอกให้จะแยกจากกันก็ไม่ได้แยกได้ง่ายๆ เพราะว่าลูกจะเริ่มที่ไปลุย
นั่นน่ะสิ
Modern Trade ได้ เราไม่ได้พูดถึงเงินบาทสองบาทแน่นอนอาจารย์
ครับ
เออ
อ่ะถ้างั้นเดี๋ยวไปดูตัวอย่างอีกอันหนึ่งคือตัวนี้ตั้งใจผมพูดอันนี้เพราะว่าเป็น
ครับ
case study ที่น่าสนใจมากคือตัวลูกสาว
ครับ
ตอนนี้อายุประมาณยี่สิบหกตัวเล็กๆน่ารักเชียว
ครับ
จบมาจากอังกฤษ
ครับ
แล้วไปดูตัวสืบทอดกิจการโรงแรมเป็นเป็นเป็นพูลวิลล่าที่ภูเก็ตครับคือตอนนี้เนี่ยลูกสาวเนี่ยดูเองทุกอย่าง
อืม ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องทำอันดับแรกเลยคือการพิสูจน์ให้เห็น
อืม
ว่าตัวเองทำได้
ครับ
โดยการที่เข้าไปทำงานในลักษณะที่ว่าตัวเองเป็นพนักงานก่อน
ครับ
คือส่วนใหญ่ เอส เอ็ม อี ส่วนใหญ่เนี่ยลูกเอ้ยมีลูกมาลูกจบแล้วมาทำให้เป็นผู้จัดการนู่นนี่นั่นหรือว่าให้ทำเป็นลักษณะลูกเจ้าของเสร็จแล้วก็จะไม่มีใครกล้าขัดตัวลูกเองก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยฉันเป็นลูกเจ้าของฉันจะเข้างานกี่โมงก็ได้ออกงานกี่โมงก็ได้ก็จะเป็นลักษณะอย่างนั้นแต่ว่าเคสตรงนี้เนี่ยเป็นลูกเจ้าของก็จริงจังหวะที่เข้ามาเนี่ยเป็นจังหวะที่ตัว
ครับ
general manager ของโรงแรมเนี่ยลาออกเพราะฉะนั้นเขาเข้ามาทำตรงนี้แต่เงินเดือนเขาแค่ครึ่งเดียวของ
ครับ อืม ครับ
general manager
อ
อืม
ื
แล้วทำงานในในลักษณะที่ว่าเป็นพนักงานคนหนึ่งตำแหน่งเหมือน
ม ครับ
ครับ
พนักงานสวัสดิการเหมือนพนักงานทุกอย่างเหมือนพนักงานหมดเลยอ่าอันนี้เป็นโรงแรมอ่าชื่อมาริสาวิลล่าสวีทอยู่ที่ภูเก็ต
ครับ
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 อ๋อ
อ่าทีนี้เนี่ยทำงานเหมือนพนักงานแต่ความรับผิดชอบเหมือนตัวเองเป็นเจ้าของ
อืม
เคสที่เห็นชัดมากที่สุดคือ อ่าจะมีการจะเป็นช่วงพนักงานลาออก
ครับ
แล้วพนักงานหน้า front กะ night เนี่ยไม่พอ
ครับ อืม
เจ้าตัวผู้หญิงคนเดียวเข้ากะ
ก็ต้องมานั่งเฝ้าเลย
night
อืม
ครับกลางวันเรียนปริญญาเอก
ครับ
โอ้
กลางคืนเข้าเฝ้าเข้ากะต่อ
กลางคืน เรียนปริญญาเอกเสร็จอ่ะมีอยู่วันหรือสองวันถ้าจะไม่ผิด
ครับ
ครับ
คือคุยกันคือเรียนเสร็จที่อ่าที่กรุงเทพ
ครับ
ครับ
บินกลับไปเข้ากะ night
อืม
อื้อฮือ
ทำเยอะครับคือคืออยากให้ลูกเจ้าของเนี่ยอ่าที่จะเข้ามาสืบทอดกิจการเนี่ยเริ่มจากตำแหน่งพนักงานเหมือนกันแล้ว
ครับ
ครับ
พยายามเรียนรู้ให้เยอะที่สุดเพราะอย่างเคสเนี้ยเนี่ยอ่าเวลาที่ฝ่ายขายออกไปพบลูกค้าเข้าไปด้วย
อืม อืม
เวลาที่อ่ามีการวางโปรโมชั่นใหม่ๆแผนกการตลาดของแผนกการตลาดเขาร่วมด้วยมีการจัดอีเวนต์เขาอยู่ด้วยตลอด
ครับ อืม ครับ อืม
นะครับอ่าอ่าบางทีเข้าครัวเองก็มี
อืม
ไม่มีความรู้ด้านบัญชีไป take course ไปโรงเรียนเรื่องบัญชีสำหรับโรงแรม
ครับ
เพื่อที่จะมาดูตัวเลขบัญชีให้รู้เรื่องเพื่อที่จะคุยกับแผนกบัญชีให้รู้
อืม ครับ
อืม
เรื่อง และที่สำคัญคือทำงานเป็นอ่า professional ค่อนข้างมาก คือจะเสนออะไรจะต้องการขออนุมัติซื้ออะไรเนี่ยไม่ได้มองว่าตัวเองเป็นลูกเจ้าของเลย
ไม่ได้ส่งผ่านเจ้าของเลย ต้องผ่านทั้ง system ทั้งหมด
ไม่ไม่ได้ ใช่คือไม่ได้บอกว่าเฮ้ยจะเอาอันนี้
ครับ
ครับ
เขาทำเป็น presentation ในที่ประชุมเลยว่าของเก่าใช้อะไรอยู่
ครับ
ต้นทุนอะไร ต้นทุนมีอะไรเท่าไหร่ แล้วก็เอ่อประโยชน์ที่ได้คืออะไร
ครับ
ของใหม่ถ้าเปลี่ยน save cost ตรงไหนไปได้บ้าง จ่ายเพิ่มอะไรเท่าไหร่ เปรียบเทียบให้เห็นเป็นคล้ายๆ cost benefit เลย
อืม
ครับ
คือตอนนี้คือกลายเป็นว่าที่ประชุมทุกอย่างเนี่ยแม้แม้ว่ากฎระเบียบมันจะอ่าเข้มงวดมากขึ้น
ครับ
แต่ทุกคน happy ที่จะทำงานตรงนี้ด้วย เพราะว่ามันรู้สึกว่าเป็น professional คือทุกคนจะรู้สึกว่ารู้ว่าจะต้องทำอะไร แล้วสบายใจกว่าต่อให้กฎระเบียบเข้มงวดขึ้น
อื ม ครับ
ครับ
แล้วณตอนนี้เนี่ยกลุ่มที่เขาเป็น generation ลูก พอเขาเริ่มเข้าไปทำแบบนี้เนี่ยเขาจะต้องปรับ mindset ยังไงบ้าง ในขณะที่ตัวพ่อตัวแม่ตัวรุ่นอีกรุ่นหนึ่งเนี่ยควร
ครับ
ครับ
จะต้องมีแนวคิดยังไงบ้างถึงจะสามารถ match กันได้ลงตัวอาจารย์
เอ่ออันแรกเลยอย่ามองว่าตัวเองเป็นลูกเจ้าของ อย่าคิดว่านี่เป็นบริษัทของพ่อเราเวลาที่ทำงานหมายถึงว่าอย่าอย่าไปคิดว่าจะเข้ากี่โมงออกกี่โมงก็ได้
ครับ
สั่งคนนู้นคนนี้ทำอะไรก็ได้ คือในเรื่องของความรับผิดชอบจะต้องรับผิดชอบในฐานะลูกเจ้าของ
อืม
ครับ
แต่ว่าเวลาทำงานตำแหน่งคือพนักงานคนหนึ่ง อย่ามองว่าตัวเองเหนือกว่าดีกว่าคนอื่น
ครับ
ครับ
ให้เริ่มเหมือนคนอื่นทั่วไปเลย
ครับ แล้วพ่อแม่ล่ะครับ
นะครับพ่อแม่เนี่ยก็อาจจะต้องอันที่หนึ่งคืออย่าโอ๋ลูกเกินไปคือบางบางเจ้าเนี่ยก็คือรักลูกมากโอ๋ลูกมากเอ้ยลูกระวังเหนื่อยนู่นนี่นั่นก็จะไม่ลูกก็จะไม่ได้รับประสบการณ์จริง
อืม ครับ
ๆ อันนี้
ครับ
กับอันที่สองเนี่ยเวลาทำเนี่ยอาจจะต้องปรับ mindset นิดนึงว่า เวลาคุยที่ประชุมคุยกันด้วยเหตุผลว่านี่ไม่ใช่ลูก
อืม
นี่คืออ่ะสมมุติว่าตั้งเป็นฝ่ายการตลาด นี่คือพนักงานฝ่ายการตลาด
ครับ
นี่คือผู้ช่วยผู้จัดการฝ่ายการตลาดหรือทำมาสักพักเป็นผู้จัดการก็นี่คือผู้จัดการฝ่ายการตลาด
อืม แต่จะต้องมีอคติไหม
คือตัดความเป็นครอบครัวออกถูกไหม?
อคติไหมจากพ่อแม่ที่ว่ายังไงลูกมันก็เด็กอะเด็กอยู่เด็กเด็กอยู่วันยังค่ำอะอาจารย์
ครับ อันนั้นเป็นเรื่องปกติคือต่อให้ เราอายุ สี่สิบห้า อายุ ห้าสิบ
ครับ
สำหรับพ่อแม่เราก็ยังเป็นเด็กอยู่ดี
อืม
ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณจะทำได้คือคุณจะต้องพิสูจน์ด้วยตัวผลงาน
ครับ
ซึ่งแน่นอนมันยากแต่อย่างน้อยระหว่างระหว่างก่อนที่ผลงานมันจะออกเนี่ยเวลาที่คุณทำงานทำงานให้เป็น professional อย่างที่ผมยกตัวอย่างเมื่อกี้ว่าคือทุกอย่างเนี่ยมาเป็นรายละเอียดหมดเลยเวลาเสนอที่ประชุม
ครับ อืม
ครับ
สุดท้ายแล้วอาจารย์แรปเราควรที่จะต้องสรุปเรื่องของประเด็นของธุรกิจครอบครัวการส่งต่อผ่านไว้ยังไงบ้างอาจารย์
ครับคือผมมองว่าเอ่อเป็นเรื่องของการสร้างพื้นฐานให้แน่น
ครับ
คือเรามองว่าคุณพ่อคุณแม่สร้างมาแล้วแต่ถ้าเราอยู่ๆไปต่อยอดเลยเนี่ยเราไม่มีพื้นฐานตัวตัวธุรกิจมีพื้นฐานตัวคุณพ่อคุณแม่มีพื้นฐานแ
อืม ครับ
แต่เราเอง
ต่เราเนี่ยขาดพื้นฐานตรงนี้
อืม
เราอาจจะมีความรู้เราอาจจะมองนู่นมองได้เยอะได้ไกลกว่าแต่บางอย่างเนี่ยที่มันเป็นพื้นฐานหลักๆเนี่ยเราไม่ควรมองข้ามเลยเพราะมันอาจจะทำให้เราล้มได้ครับ
ครับ
เอาละครับวันนี้ต้องขอบพระคุณนะครับอาจารย์นะจากมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญนะครับกับการส่งต่อเรื่องของธุรกิจที่แน่นอนว่ายังคงต้องมองเรื่องของปัจจัยพื้นฐานเป็นสำคัญสำหรับ
ครับ
generation สู่อีกหนึ่ง generation ครับวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์นัทมากครับ
อาจารย์ขอบคุณมากครับอาจารย์ครับครับ
ครับสวัสดีครับ
เอาละครับหมดเวลาสำหรับรายการห้องข่าวธุรกิจนะครับเราทั้งสามคนรวมถึงทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ